สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านช้าง
นี่เราก็เข้าสู่พเนียดช้างอยุธยานะคะ ในนี้ก็มีช้างมากมายเลย แล้วก็มีช้างแบบเลี้ยงลูก แล้วมีช้างแบบพาเดินท่องเที่ยว แต่คราวนี้เราไม่รู้ราคานะคะว่าการขี่ช้างครั้งหนึ่งจะเป็นเงินเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็จะพาไปวนไปแล้วก็วนกลับมา นี่เราก็จะพาเข้าไปภายในเนาะตลาดน้ำอโยธยาจังหวัด เนี่ยจะตามไปชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แต่คลิปนี้เราไม่ถ่ายทำเป็นมีการแสดงนะคะ เอาไว้คลิปหน้า คลิปที่สองก็จะมีการแสดง ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆตลาดน้ำ เขาก็จะเป็นแต่งสไตล์วินเทจนะคะ ก็จะมีนู่นนี่นั่น วันที่เราถ่ายทำนี่คือหลังวันลอยกระทงหนึ่งวัน แต่วันนี้มีคนมาเยอะมากเพราะเป็นต้นเดือน บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ก็ชมไปพร้อมๆกันเลย ก็นั่งเรือได้นะคะ เด็กยี่สิบ ผู้ใหญ่สามสิบ นี่ก็มีไอศกรีมที่อยู่กับเรือนะคะ บรรยากาศในงานก็บรรยากาศในใน ในตลาดน้ำก็จะประมาณนี้ อบอุ่นสบายใจ ไปเที่ยวเป็นครอบครัวหรือไปเที่ยวเป็นหมู่คณะได้ อาหารการกินภายในก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านไปอยุธยาก็ลองแวะดูแล้วกัน บรรยากาศดีอบอุ่นสบายใจ เนี่ยค่ะ ก็จะนั่งเรือวนไปข้างล่าง ด้านล่างเขาก็จะเดิน เดินไปในโซนร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย มากมายเลย และเขามีการแสดงวัดสามรอบนะคะ วันหนึ่ง เป็นคลิปสองเราจะทำการ เราจะถ่ายทำการแสดงให้ดูด้วย เนี่ย อาหาร อันนี้ในโซนของของว่างจุ๊บจิ๊บนะคะ แล้วก็ของว่างทั่วไปผลไม้ ของทานเล่น ก็มีหลากหลายเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เลย แม่ค้าทุกคนสวยงามใส่ชุดไทย แต่เราไม่กล้าถ่ายเพราะกลัวแบบไม่ถูกต้องนะคะว่าให้ทุกคนตามไปดูเอง เนี่ย อันเราไม่ได้เลี้ยงปลานะ แต่คนอื่นเลี้ยงแล้วเราก็ถ่ายทำมา ปลาตัวใหญ่มากค่ะ นี่ก็ขายของแบบที่ระลึกนะ ซื้อกลับบ้านได้ อย่างเราเราเองก็ซื้อกองหนึ่งอัน ให้หลานชาย แล้วราคาเขาไม่แพงนะคะ ไม่ไม่แพงอย่างที่คุณคิด เนี่ยค่ะ แล้วก็มีพวกที่ระลึกต่างๆ แต่เป็นงานฝีมืออะไรนี่จะเยอะ อันนี้เป็นน้ำตาลสดนะเมื่อสักครู่ เรือเขาวนไปแล้วก็จะวนกลับ เราก็ได้มีโอกาสถ่ายทำสองครั้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย